ก็วันนี้ผมมารีวิวเป็นกระเดื่องคู่แล้วกันนะฮะเรียกว่าเป็นตัวที่น่าจะเตรียมตัวที่จะออกสู่ตลาดแล้วนะครับสำหรับ CMC ตัว footboard นะฮะตัวที่เราไว้เหยียบนะครับกับตัวรองส้น นะฮะแล้วก็รวมไปถึงตัว plate ฐานด้านล่างนะครับ ก็เรียกว่ามีความคงทนแข็งแรงมากเลยนะฮะสำหรับฐานด้านล่างเนี่ยเป็นฐานเต็มเวลาที่เราเหยียบเนี่ยเวลาเราเหยียบแรงเนี่ยตัวฐานเนี่ยจะเป็นตัวรับกำลังด้วยนะครับบางรุ่นเนี่ยหรือว่าบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะให้มาเป็นเหล็กเป็นซี่ๆมานะครับแต่ทาง CMC ให้เป็นฐานเรียกว่าเป็นฐานเต็มทั้ง2อันนะครับแล้วก็มีตัว เรียกว่าเป็นตัวนี้นะฮะเป็นมุมเว้านะครับ เพื่อที่กันฐานมันจะ งอด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านใต้ตรงนี้นะฮะ เรียกว่าเป็นหล่อขึ้นทั้งชิ้นนะครับแล้วก็มีตัว เป็นแนวการงอนะครับเรียกง่ายๆว่าแบบนั้นนะครับ เหมือนกันหมด2อันนี้นะฮะคือสเปคเหมือนกันนะครับตัวฟุตแล้วก็ตัว plate ด้านล่างนะครับแต่จะต่างกันตรงที่ ด้านนี้เป็นตัว master นะครับสำหรับเอาไว้ใส่ตรงกระเดื่องตัวหลักนะฮะสำหรับด้านนี้เป็นด้านที่ ถ้าพูดง่ายๆคือเท้าซ้ายของเราเท้าที่เหยียบ hi-hat นะครับสิ่งที่ ตัว CMC มีมาให้นะครับคือตรงนี้นะฮะโซ่นะครับโซ่จะเป็นโซ่คู่นะฮะไม่ใช่โซ่เดี่ยวนะครับถามว่าโซ่คู่มีประโยชน์ยังไงคือ เมื่อเราใช้โซ่คู่นะครับในการใช้งานเนี่ยคือโซ่คู่จะทนกว่าโซ่เดี่ยวแล้วก็ตรงนี้ตัวรองระหว่าง ตัวเฟืองตัวนี้กับ ชุดของที่ตีตัวนี้นะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่น่าจะมั่นคงคงทนแข็งแรงมากเลยนะครับแล้วก็ตัว ด้านนี้นะครับตัวนี้ตัว Memory Lock นะครับสำหรับ Memory Lock ตัวนี้นะครับ มีประโยชน์ยังไงนะฮะก็เพื่อที่จะจำระยะของก้านกระเดื่องว่าเราใส่เข้าไปถึง ในนี้เท่าไหร่แล้วนะครับทาง CMC ก็มีมาให้นะครับ แล้วสำหรับพิเศษตัวก้านกระเดื่องตัวนี้ตัว Memory Lock ตัวนี้นะครับมันยังจะมีเดือยตรงนี้ด้วยสังเกตเห็นไหมครับคือเดือยตรงนี้มันจะทำให้ ก้านกระเดื่อง ไม่พลิกอีกทีหนึ่งนะครับนอกจากที่จะได้ความสูงแล้วก็ไม่พลิกด้วยคือจะฟิก หัวตีไว้เลยหัวตีจะไม่ขยับไปไหนด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนของทางชุดสปริงนะฮะก็เป็นสปริงเหมือนทั่วๆไปนะครับแต่ก็จะ adjust ได้ตรงนี้ว่า สปริงตรงนี้จะดึงให้ตึงให้หย่อนนะครับส่วนตรงนี้ด้วยนะครับสามารถที่จะไขแล้วก็ ตั้งตัว กระเดื่องให้มีหัว หุบเข้าไปหรือผุบออกมานะครับระบบถ่ายกำลังของ ตัวกระเดื่องคู่ตัวนี้นะฮะหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นเพลานั่นเองตรงนี้นะฮะตรงก้านตรงนี้ นะครับทาง CMC ให้ตัวนี้มาถึง2อันนะครับตัวล็อก ความยาวนะครับเพราะว่าตอนที่เราเหยียบเนี่ย เหยียบเนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงนี้มันก็ดิกตลอดเวลาคือเหมือนมันต้องทนแรงบิดให้ได้นะครับมันก็เลยจะมีมา2อัน นะครับตรงนี้ก็เป็นที่ล็อกปกตินะฮะเป็นตัวที่ล็อกตัวเริ่มต้นแล้วมาจบที่ตรงนี้นะครับ กระเดื่องคู่ที่ดีเนี่ยคือถ้าเราเหยียบด้านนี้นะครับ ความรู้สึกต้องใกล้เคียงกับเราเหยียบด้านนี้ด้วยนะฮะซึ่ง อันเนี้ยผมว่า CMC ทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้ผมลองเหยียบแล้วนะครับ คือใกล้เคียงกันมาก นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้นะครับพอเวลาเราไปเกาะกับ ขอบกระเดื่องนะฮะ แล้วเราต้องบิดเข้าปกติบางตัวนะฮะอย่างที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ต้องล้วงเข้าไปตรงนี้ล้วงเข้าไปตรงนี้แล้วก็ เพื่อที่ทำการไข ข้างล่างเนี้ยข้างล่างตัวเนี้ย มันก็จะไม่ค่อยถนัดนะฮะในการงับกระเดื่อง แต่ตอนนี้ CMC เขาโยกออกมาให้ แล้วก็บิดได้เลยนะครับ แต่ต้องใช้กุญแจกองในการไข ถามว่าในการใช้กุญแจกองในการไขเนี่ยมีประโยชน์ยังไง คือหัวเนี้ยมันจะเล็กนะครับ แล้วมันจะอิสระมันจะสะดวกนะครับ กุญแจกองก็มีให้นะครับ ในด้านซ้ายนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ ผมขอรีวิวประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นกระเดื่องคู่ที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ประมาณสัก 5,000 บาทนะครับ ยังไงลองสอบถามทาง CMC นะคะ เกี่ยวกับกระเดื่องตัวนี้ด้วยนะครับ วันนี้ลองกองDrumClub ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ